I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever
การเกมนะครับมาเจอกับ deck ที่เจ้าของร้านแพ้ทางกันหน่อยนะครับผมคาเงโร่ปะทะดะอิเล็กคาเงโร่เริ่มก่อนนะครับเจ้าของร้านเริ่มก่อนนะครับ เข้า turn จัวจัวชาจัว
อืมผมได้ขาเดียวเลยพี่
ride จัวเปิดห้าหา
ฮะ
พี่เอาพี่กินรอสายด้วยนะพี่
สาม หนึ่ง
แกบอกได้ขาเดียวคือได้ขาเดียว
สองสามสี่
ไม่ทันมันก็ไปกูไม่ไปเท่านั้น
โอ้โห
อื
เจอไหมครับ
ม
คือไม่งั้นแบบ
มีนั่นไง
อย่าเลยเถอะ
ฮิว
ฮิวอย่าเลยเถอะ
มันได้ขาเดียว
อ่ะพี่พี่เจพี่ทำเพื่อพี่ผมกับพี่โอ๊ตได้
โอเคครับ
ไว้ final heal มั้ง
ไหมสองคน ทำเพื่อผมกับพี่โอ๊ตได้ไหมเนี่ยคือพี่โอ๊ตแกคือถ้าแบบพี่พี่ไปส่งพี่เกมใช่ไหม
ผ่าเล ย
ไม่คือไม่รู้จะกลับกันกี่โมงไงพี่ไม่ค่อยอยากกลับดึกเพราะพี่ก็ไม่ได้กลับบ้านมาเดือนกว่าแล้ว
ไอ
ได้คือฮิวตามความต้องการของน้องแล้ว
พี่พี่กลับพี่พี่นั่งแก๊ปกลับพี่ได้สองทุ่ม
แต่เด็กพี่น่าจะแพ้ทางนะเขา
พี่ไปอ่ะ
โปรเด็กไงไม่ใช่
protect
อ่ะพี่จะกลับกี่โมง
เออน่าจะแพ้ทาง
ไปจะไปส่งน้องก็ได้
เฮ้ยแต่ว่า
โอเคงั้นตามไปพี่
พี่เริ่มก่อนไงพี่ได้
น้องจะกลับกี่โมงอ่ะถ้ากลับสักสองทุ่ม
ก่อนเว็บหนึ่ง
เข้ามาเลยครับปล่อย
เท่าพี่ก็ถาม
แปด
ครับปล่อย
พี่ดูว่าแกพร้อมส่งสองคนไหม
พันครับโซชาร์หนึ่งใบ
อ๋อ soul charge ก่อนด้วย
แต่ถ้า
โซชาร์จจากสกิลครับอ่า
เฮ้ยไป
โหลพี่เกณฑ์
ปล่อยครับ
ปล่อยครับ
เอามึงกลับกี่โมงกล้อง
เกียร์สามครับ
อ่ะผมได้หมดแล้วแต่พี่เกม
ได้แล้วคลิกครับ
อ่ะพี่สะดวกไปส่งสองคนไหมถ้า
อือหือ
โอ้คลิกจะดีเลย
สะดวกไปส่งสองคนผมได้
เช็ค damage โหดซะด้วย
ก็เดินจัว
ผมจะไปด้วยแต่ถ้า
ว่าทิศนี้ เดินมาแล้ว
พี่ไม่มั่นใจว่าจะไปส่งคนไหมผมจะได้คิดดูอีกที
เปิดเจ็ดหา
อืม
DX สามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าแล้ว อ่าเงินเดือนพี่ไม่อยู่เหรอ
หก เอาเอาขึ้นได้ไหม
เรียบร้อย
ไม่เจอไม่เจอก็ไม่ได้รีดกองอะ
แล้วพ่ออู่อะ แล้วใครใครแล้วใครไปบ้างนะตอนพี่ภูอยู่เหรอ
หมดชีวิตทำอะไรไม่ได้แล้วแวน
เพราะอีกมันถามผมว่าจะไปบ้านพี่เกณฑ์ไหม
ไม่กาดครับ
อืม
ไม่มีชิป
ผ่านเลย
โอ้จะมีพี่ภูไอดิสองคนอยู่ตอนนี้แล้วเราพี่อยู่สามจะทำอะไรนั่งเล่นบอร์ดเกมหรือว่าอะไรเพราะผมที่ดีดการ์ดไปสักอย่าง
ไลท์ครับ สกิลเยลโล่ครับโซชาร์จสองใบ
Yellow
เยลโล่จั่วการ์ดหนึ่งใบได้เมื่อมี
ก็บอกเลย
trigger เข้า soul
เหลือง
ไปป้องอะไรจะไป
สกิลของ Executioner soul charge สามใบ มี trigger จั่วอีกหนึ่งใบ
เออนี่
ผมไปแล้ว
ยับยับยับ
แบ็คครับ
ไปสินั่งไปกลับแต่พี่แค่เอา
โอ้แอบเป็น deck ที่ว่าลำนิดๆนะ
ใช่
ลำนิดๆ
เวต้าก่อน
สี่
แต่นั่นแหละ
อ่า
ผมจะไปยังไง
ยี่สิบสองครับ soul charge หนึ่งใบ
โอ้โห
วันนั้นทำอะไร
ตายแล้วโซ
อืม
แต่บ้านผมทำหนัง
เยอะเลยเอาปล่อยปล่อยปล่อย
พี่เกณฑ์
ฮิวครับ
เฮ้ยฮิวดา
ผมจะไปพรุ่งนี้
จบนะ
พรุ่งนี้ต้องเที่ยวไปเที่ยวมามาอะไร
ทนไม่ไหวแล้ว
มาเลย
โดนทิ้งห่างเหลือเกิน
เอ้าไปอ่ะ จอยอ่ะ
มา
ได้ได้
ทำอะไร
เขาลุกเยอะจัง
ไม่มีการสักอย่างไปทำไม
ไปเลยเอิร์ธการอน
เรา อยากจะเล่น Battle Spirit
ไม่มีเวทสติ
ฟอร์ดวัน
เฮ้ยผมเดี๋ยวพี่ยืม
เตรียมตัวเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดดิกให้
อืม อายาเปลี่ยนอนาคต
แล้วเดลด้า
เจอเช็คคลิกโอ้โห
อ
เด็กแก่ไม่ได้พี่พี่เล่นเด็กแดง
ื ม
หนึ่งสองสาม
สักใบ
นัวนัว
สี่ห้า
เด็กเอ็กซ์ผมไม่ได้แค่คุณ
ไม่เจอ
หก
ต้องการ
เจ็ด
แล้วอันนี้ที่ไหนอะพี่สามต่อสามแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่เจอฮิว
อืมไม่น่าไปเปลี่ยนอนาคตเลยเช็คคลิกเช็คคลิก
ไว้
อ่ะเบอะไรไอ้
เอาคลิกพี่กลับมาหน่อยดิ
อ่าพี่โก
เอาคลิกกลับมาให้หน่อย
ขายไม่ออกเลย
ครับ
ไหนคน
อ่
ไปครับ
บ้าง
า
นั่นอยู่ใบที่สอง
พี่ขอ retire แล้วกันอย่างน้อย
แล้วอะไร
ไม่ได้ที่เรา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น
รอแล้ว
ไม่ได้ตีโม
ของน้องเป็นเกรดสอง
ใช่ครับ
เกรดสองเท่ากับว่าพี่จะขาดทุนถ้าลูกครั้งที่สามอ่ะ van ก่อน skill ถ้าเกิด boost ให้เกรดสาม soul blast retire หลัง เอ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิก่อนเริ่มโอ้โห แล้ว
อืม
ไม่ได้เอาดีไอดีเอ็นเข้า soul ดิ soul blast หาดีเอ็นก่อน
เอาโซบาลาดีเอ็นมาลุกก่อน
เนี่ยยังไม่มีอ่ะ
อ๋ออยู่ล่างสุดด้วย
คุ้มเลย
เอ้ยเพชรเป็นกรรมการไงวะ
ผมพูดได้อะ
ลืมดู
ดียังไม่เช็คทีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีเหลือง
จบเลยนะครับ
อ่ะอ่ะคราวนี้
ไม่ได้
ของแท้ของแท้อ่ะเมื่อกี้พี่ soul blast ไปแล้วนะ retire หลังอ่ะ ยังเหมือนเดิม
นะครับ
retire หลัง soul blast retire หลังแล้วก็อ่ะ
ดู
เดี๋ยวคอร์สเดี๋ยวคอร์สบีบี
วิ่งอยู่
เท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ด
ไทยด้วย ตัวหลังอ่ะ
เฮ้ยมีฟอสมีฟอสโอเค
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดไม่กายครับ
อุ้ยไม่กล้าคิดคิดนะ
เฮ้ย
อิน อินได้ด้วยพลัง
เนี่ยต้นไม่ใช่ใช้ดอนต้นทำไม่ได้หรอก
นี่ van ตีบวกห้าพัน
ตัวละครลับคุณ
trigger บวกหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หมื่น
ฟันเรียบร้อยอ่ะ
ผมพี่อยากเล่นเวทไฟนิวได้ใช่ไหม
damage เช็คครับ เกรดสองครับ
รอดไปรอดไป
แน่นอน
อ่ะสักครู่สักครู่โทรศัพท์มา
เร็วกว่าผมมีสามเด็กให้
กัน อ่ะ ตบครั้งแรก counter blast
ลุก ขึ้น
soul blast ลุก
ครับขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
อันนี้แค่เวฟสอง
เนี่ยถ้ากูไปเนี่ยก็ตั้งแคมป์ลงโอเชียนแล้วพี่เกมมารับมึง
ได้ลบหนึ่ง
ได้ลบหนึ่งเหลือได้เดียวครับ van
แล้วกูก็
ไม่กาครับ
ไปบ้านแล้วกูก็กลับบ้านเลยเหรอ
เนี่ยผมว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้
เอ้ย
ไม่เจอ
อันนี้ยังไม่ออก
ตัวนี้บวกไปอีกห้าพัน
เฮ้ยกลับมามึงทำไรเนี่ย
van ตีก็เป็นสองหมื่นแล้ว
สี่สามหมื่น
ถ้าถ้ามีเกมโอคนนั้นน่าสนใจ
สามหมื่น
ไอ้เหี้ยแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวลูกคุณไม่มาแล้วพี่
ขอสองห้า
ต้องเรียกโกต้นนะ
เอาผมเชื่อว่าเกมมาได้อยู่แล้ว
สองหมื่นห้า
เออถ้าโกถ้าโกต้นมา รู้เลยเปิดเปิด
เนี่ยพี่
รับได้รับได้
บอท
เนี่ยพี่ต้องทักหาแกแล้ว
โซกี่ใบละ
ถามพี่เก่งนะโกต้นไปเปล่าถ้าโกต้นไปโกต้นไปส่งกูได้
เก้าเก้าใบ
เก้าใบชื่อบวกหมื่นเหรอ
น่าจะต้องสิบ
อ่า เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่น
ขอสองห้าสามสี่
อืม
มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไง ถ้าทิ้งมือสามนึกออกไหมเพื่อนยังเกรดสองอยู่ แต่แล้วแต่คนนะ ถ้าใครอยากจะไป ถ้าพี่เช็คคีย์จะดอกแรกอาจจะเปแหละ
น่าจะคิด คิดจะโดนอาจจะโดน
สองห้า
โอเคผ่านเลย อุ้ย ลัก damage ซะด้วย
เฮ้ย
ไลท์ครับ เมื่อลงไลท์โซชาร์จโปรเทค
อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยรอบหลังหรอก
เฮ้ย
เช็ค
พี่น่าจะรอดได้แหละอีกแดมหนึ่ง
โอ้ ไป ถ้าโกต้นไป
อ่า
โซกี่ใบ
มันชื่ออะไรนี่ตัวนี้กาทีวัตเหรอ
อ่าโนไล
โนไลคิง
ถ้าโกต้น
คิงครับ
โนไลคิง
ไปจะไป
อันนี้ตัว
ไอ้พี่อ่า
ไอ้ ปั๊มโปรติก
ขายแยกออกมาสองทุ่มใช่ไหม
ตัวเนี้ยนะ
ใช่
ถ้าสองทุ่มยังไงผมน่าจะให้พี่ชายผมไปรับได้
อ่าสิบเอ็ด บวกสองสองหมื่นสอง
อืม
ตามโซไปแล้วสองพัน
อุ้ยมันกลับมาแล้วด้านหลัง
ลบไป
หลังหลังครับหลังใช่ครับ
เก็บเอาชี้หนึ่งใบเก็บตามชื่อ
เดี๋ยวต้องไปถามโค้ชต้นเหรอ
ใช่
เหี้ยเลย
ใบก็ใบนี้แหละที่เล่นได้
สองทุ่มเดี๋ยวโอ้ยใครมารับไม่ใช่เหรอป้อง
อืมอะไรพี่
หนึ่งของสวายจ้า
คือมึงจะให้กูไปนั่งทรมานอยู่ไม่มีที่เล่นเหรอ
แล้วผมมีเด็กให้พี่ยืมเสมอ
ไปเล่นนั่งกินอยู่บ้านแกอยู่เลย
อย่างเช่นไคโรอพอลโลไม่ก็เบลด้า
อพอลโล
ไอ้ยาสักมือเกินแม่งยังไอตัวอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดนี่
ไอ้จ่าเบด้าน่าเกลียดตรงไหน ผมรับไม่ได้คุณพูดเงี้ย
อนิเมะเวด้าเหรอ
เฮ้ยอันนี้เบลด้าคู่หู
ช่างยางเลยตัวนั้น
อืม
ไปไหนกันอ่ะ KFC
ไม่มีตังค์
บ้านพี่เกดพี่
วันเกต
อ๋อบาร์บีเกน
แล้วบอกพี่เกดเป็น introvert
เดี๋ยวแกมารับเหรอ
ไม่
ไม่คุณกับเขาจะมาเหรอเขานั่งอ่านหนังสืออยู่
แล้วเขาเป็น introvert เขา
เขานั่งอ่านหนังสือใช่ไหม
เขาเป็น introvert คุณเข้าใจเขาดิ
ไม่มันน่าจะอ่านจริงแหละพี่ว่า แต่อ่านตลอดไปอีกเรื่องหนึ่ง
แบทครับ
จริงสิบชั่วโมงอ่านอยู่สองแล้วก็พักแปดอะ
มา
อ่ายี่สิบสองแวนเก็บหลังจั่วสองใบ
มาไม่อ่านแปดพักสองผมเชื่อ
ฮิตมีอะไรไหม
อ่า ไม่มีครับไม่เมื่อตีสามารถเก็บการ์ดจาก
แล้วแกไปทำอะไรมัดจูคู่
เรีย
อ๋อ
อะ
แล้วก็จั่วสองใบ
อืม
ยี่สิบสองเหรอ
น่าจะนะพี่
ยี่สิบสองครับ
ทดสอบอะไร
ยี่สิบสองนี่ขออะไร ขอหมื่นเดียว
ขอมือเดียวใช่แล้ว
เหมือนเดียว
อย่ามึงเจ๊งอีกเหรอ
แล้วก็จะมีคนเนี่ยพอพี่ไปถึงบ้านแกแกพี่ก็สามารถถามแกได้ว่างั้นพี่ต้องไปแล้ว
แวนเขาตีได้สองทีนะ
ไอ้ยาถ้าจันหนังสือจริงไม่มีคนอื่นไปว่าหรอก
อ่าสิบสี่
เฮ้ย
สิบสี่ขอห้าพัน
แล้วเขาแบบอยากอ่านหนังสือโดยที่แบบมีคนนั่งข้างๆเขาเหงา
ปล่อย
อย่าเสียงพัดลมดังเกิน
เดี๋ยว
ไอ้ยาไอ้กรจัดการนี่
ไอ้ห่า
ไอ้กรน้องรักมาบ้างไหม
มามามาแต่นานๆทีประมาณสามอาทิตย์ครั้ง
มาสัปดาห์เลยนะ
วะ
ถ้าเก็บบูทมันไม่อยู่นะ
สี่
น่ะอย่าไอ้ไอ้นี่แล้วมาปุ๊บแล้วก็น่าแจกชาบูกับ
ถ้าเก็บบูทมันไม่อยู่ มันเก็บสามใบใช่ปะ
ผมแล้วก็พวกพี่ต้นพี่ปู
ใช่
โอเค
มันกล่าวคุ้มเลย
อ่าโซชาร์จหนึ่งใบ
แน่นอนแน่นอน
ไปแดกไปกูยังไม่ได้กินเลย
วิชาคีซะด้วย
พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้
ไม่ได้กินมาสองเดือนแล้ว
รอดไปได้
พรุ่งนี้พี่
อ่าหนึ่งแดม
นะ
พรุ่งนี้เปล่า
คุณนี่กินอ่ะ
อ่า
อ่า
กินที่ไหน
สี่สี่สิบสองครับ
ได้เพจได้เพจ
เดี๋ยวค่อยนั้น
ถ้าถ้าเชียร์ผมเชียร์เซนเซียน
สี่สิบสองครับ
สี่สอง
สี่หมื่นสอง
สี่สองเลยเหรอ
ใช่ครับ
คีย์เดียวปะ
โอ้โห แม่งใส่ขี้เส้นนี้เลยเหรออ่ะปล่อยปล่อย
ทีเดียว
เออพี่คิดถึงบ้านไหมบ้านดำไม่มีพี่นะมีแต่บ้านแม่
ปล่อย
คิดถึงบ้านดำ
เออ
แล้วบ้านดำก็ตาย
ส่งผลให้แวน
ดีนะที่มันได้
แล้ว
ขี้พลัง
ตัวใหม่
ตอนนี้บ้านดำตายเหลือแต่บ้านแม่แล้ว
ขี้พลัง
เอ้ยตกโหด
นี่ไงมาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เอาน้ำจิ้มไม่
มาก
เก็บเรียสามใบ
อร่อย ไม่โดนฟ้องแน่โดนฟ้องแน่โดนฟ้องแน่
แล้ว จริงๆโดนฟ้องได้คุณอ่ะ
หนึ่งใบเข้าโซ
คุณถึงบ้านแม่ฟ้องแน่
หนึ่งใบเข้าโซ
ไอ้แค่นักชิม
ได้เกรดสามจากในซู
ออกไล่ออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลือกี่ได้อะ
แล้วก็
ไม่เป็นไรบ้านแม่ในนิยามไหน
ไม่
ไม่
ครับ
ไม่ลบมันจะเป็นตัวใหม่นะ
เสียแล้วก็
ไม่เสียด้วย
บ้านแม่ในนิยามไหนผมหมายถึงบ้าน
ใช่แล้ว
ติดชื่อ
แม่ผม
ก็ได้โปรดิกด้วย
เดิมแล้วก็
ไม่ผมไปบ้านแม่ที่อยู่หลังไอ้บิด
ไลท์อะไรแข่งโซชาร์จหนึ่งใบ
ได้ตัวเองได้ด้วยใช่ปะ
โดนแม่คุยเถอะ
ได้แล้วก็ไอ้ที่ผลรอบที่แล้วก็ติดด้วย
ไม่ห้ามโอเค
โอเค
นี่เลี้ยวยังนี่กี่หมื่นแล้วนี่
แล้วก็พอลงมามันจะบวกตามโซใหม่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
มันแรงกว่าเดิมใช่ ก็ใบละสองพัน
เก้า
อ๋อ
สิบสองสิบห้าสิบแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแล้วก็คูณสองพันเหรอ
สี่สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองก็ตีห้าหมื่นหกสามอ่าสามคลิสามคลิเพราะมันได้ทิกเกอร์
สอง
ห้าหมื่นสี่ไหมอะ
ไม่ มัน มันลงให้ตัวเก่านะเมื่อกี้
ตัวเก่ามันก็โดนอะตอนที่ไปดูอันนี้ไม่มา มันก็โดนให้ใช่
โดนเหรอ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ตามนั้น
มันไล่ตัวใหม่มันไม่
มา
เออเอาสองคีย์เหมือนเดิมฮะ
อยู่ไม่ใช่เหรอพี่
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่เซียนดาร์ก
เออสองสองที่สองที่
น้องๆคนไหนบอกด้วยนะครับ
โอเค
แต่ไม่เป็นไรครับพี่ปอย
เฮ้ยเซนดัก
อ่าโอเคสองคลิ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
จัดการดิ
ฮะ
สองขี้เหรอ
เสียดายตะกอน
อันนี้สองคลิอะ
ไม่ไรไรตัวใหม่มันไม่อยู่ถูกถูก
ไอ้เขียวเอา
ไม่ไม่น่า
แล้ว
มันไอ้เขียวนี่ตีได้แชมป์นะเว้ย
อยู่แหละแต่ในแง่นี้ไม่มี
แต่มันบวกคีย์ให้อยู่แล้ว
ตบพี่ภูมิตายนะเว้ย
เฮ้ยผมรอบหนึ่งนะ
อ่า อ่า
แน่นอนเพราะคุณชนะเขาไม่ได้ไงคุณต้องพลาด
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสี่
ดิ
ห้าหมื่นสี่สองคิ
สองคิก
โอ้โหอันนี้พี่ยืนสาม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 บวก
ขอสองห้า
บวกสามหมื่นหกสาม
โอเค
เดี๋ยวนะ อันนี้เท่ากับว่าสองได้แล้วนี่
นะห้าสี่ได้เดียวเลยพี่
ได้เดียวเอาหกสาม
ห้าสี่หกสามหนึ่งได้
หกสามถ้าเกิดอีกหมื่นห้ามิดไหมมิด
หมื่นห้ามิตร
นะมิด
มิดเลย
ตรงกลัวสองได้ก็พอ
อืม
อืม
ดูมันเช็ค
ผ่านครับ
เอ้ยแจ็คจะทนไม่ไหวแล้ว
พี่มันโปรเทคสองใบนะ พี่อย่าลืม
ไม่พี่ได้ขายของพี่พอใจแล้วพี่แพ้พอใจแล้ว
โอเค
ออกมาเลย อะไรชื่ออะไรไม่รู้ บาฮามุด
เอาของพี่ตัดอะยิงแดมไง
ตัวอะไรวะ
อ๋อ
ตัวยิงแดมตัวนี้
มึงจะยืนสีแดมโดยไม่ได้ผลของทิกเกอร์ด้วยนะ
เหี้ยไหม
อ่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
คนไทยว่าเรา
ที่กู
คนไทยว่าบือลาวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเอาของแบบนี้มาเรา
เอ้ยเดี๋ยวพี่จะ retire ทำไมวะ เดี๋ยวนะ ใจเย็น
ไม่มีเดีย
ไอ้ยาแล้วใส่ตัวบูทหลังเวนแต่เสือกลงตัวอะไรไม่รู้เป็นหลังเวนแล้ว
อ่า เดี๋ยว skill อ่านก่อนแป๊บนึง เมื่อตีรู้สึก เมื่อโจมตี counter blast soul blast ติด Overlord ยิง dam ถ้าเกิดติด Overlord นี่จะยิง dam สอง dam โดยที่ trigger ไม่ออกผล
อืม
โอเค แค่นั้นแหละ
ครับ กี่เว็บครับ
อ่า
แค่นั้นแหละเท่าที่เห็น
wave เดียว มันคือมันยิง dam แค่นั้นเอง
อ่าไอสองเว็บ
ไอ้นี่เห็นตี
อ่า
wave เดียวก็จะบวกห้าพันแน่นอนตั้งไว้เลย
เอยติดโอเวอร์ลอดเปล่า
เฮ้ย มันแค่ van ตี อ๋อ แล้วมือคุณมีสี่ใบหรือต่ำกว่าฮะไม่ถึงอยู่แล้ว
โอเค
van
โอ้หลอดมือน้อย
แล้วก็ อ่า soul blast counter blast สอง soul blast หนึ่ง soul blast ติด Overlord
อืม แน่นอนว่าไม่ต้องลุ้น
ยิงสอง dam หน่อย
ไปสองเริ่ม
มีของแดมเลยเหรอ
ยิงสอง dam
แบบหงายใช่ไหม
ไงไง ก็ยิงแดมธรรมดา แต่ว่าทิกไม่เกิด
ไม่มี
ไม่ได้ทิกด้วย
โอเค
หน้าที่ไปต่อไป
PG อ่ะ หมดอยู่เดียว
ปึ๊บปั๊บอ่า
ห้า อ่าสิบห้า
ขอห้าพัน
บ่อยครับ คลีครับ
โอเค ผ่านเลย
เฮ้ย
จริงๆ ไม่ค่อยอยากตีอ่ะ เพราะถ้าเกิดตีนี่พี่ต้อง final heal
เหรอ
ชักจะดวงไม่ดีแล้ว
พี่โดนกัดทิวแน่
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
โซถึงเปล่า
โอ้โห
ครบยี่อ่ายี่สิบสองใบครับ
ไอ้เหี้ย
เราขายของเสร็จแล้ว ให้เขาขาย ให้เขาขายของต่อ
เขาขายต่อ เออเกียร์สามที่ไม่มีโพเทค
ไอ้นี่คือมันจะได้ครบสามเทคเลยไหม
สี่ครับ
ถ้าสี่เทค
สี่เทคเลยเหรอ
ถ้าจะไม่ผิดนะ
โอ้โห
ใช่ครับ
สวยแล้ว
โอเคโซ
มันยิงแดมได้ไหมรู้สึก
มันจะเอามือเข้าแดม
เอามือไปบะเข้าแดมแบบคว่ำครับ แบทครับ
เนี่ยถ้าพี่มีควิกชิลหรือโปรเทคอ่ะ มันจะเด้งออก
เขาหนึ่ง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ เห็นพี่ชินบอกมานะ
อ๋อเออนะมันเอามือหนึ่งใบไปแล้วก็ อ่า มันไม่ใช่โซนที่ว่าไอ้นู้นอยู่ไง
มัน
มันอยู่ดาเมจไม่ได้ใช่ไหม
เอา ultimate เข้าไปได้ไหม
เอ้ย
สาม
เอา buddy gift อะไรอย่างเนี้ย
สี่สี่เอฟเฟกต์เกิดทั้งหมดครับ
เกิดทั้งหมดนะ น้องต้องเป็นคนเรียงใช่ไหมมาเลย พี่พร้อมแล้ว
อ่าพี่เป็นคนพี่เป็นคนเลือกครับพี่เป็นคน
ไม่พี่เลือกพี่เลือกพี่เลือก
อ๋อ
เลือกครับ ผมจั่วสี่ใบ
คือเกิดทั้งหมดแน่นอนแต่ต้องเลือกเรียงใช่ไหมเดี๋ยวอ่านก่อนดิ
สี่ใบ ได้เกิดทั้งหมดเลือกอะไรเกิดก่อนก็ได้
อยู่ในฐานะของคุณได้รับหนึ่งคีเอาอันนี้พี่เอาเลยไอ้ยของคุณก็คือของน้องนี่หว่า
ไม่ของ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 เขา
อ่ะ ก็สองคีใช่ไหมหัวคี
อ่า
ใช่ครับ แล้วก็พลังของพี่จะเป็นเป็น
เพิ่มหรือลดของแวนการ์ดคู่แข่งจนจบ turn เป็นหนึ่ง
ใช่
โอเคเหลือหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
ก็เรียนตามนี้เลยกัน เพราะว่ายังไงมันต้องเกิดทุกอันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ความสามารถ auto ทั้งหมดของคู่แข่ง จะไม่สามารถทำงานได้จนจบ turn อย่างเช่นอะไรบ้างวะ
พิทักษ์
PG ไม่ได้เหรอ
ใช่แม่พีทีใช้ได้แต่ว่ามันจะไม่เกิด
auto
ก็คือเอามาปาการ์ดได้เลย
การ์ดแล้วไม่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
แต่ว่าผลไม่เกิดใช่
อ๋อเหรอ
auto มันไม่ทำงาน
อ๋อ แล้วก็คู่แข่งเลือกจากมือหนึ่งใบอันนี้ไป
เข้า dam
ในวาง damage zone ในเท่าค่ำเพราะเรายิง dam เขาเขายิง dam กลับ
ใช่
ขอบคุณ
แล้วมันยิงแบบคว่ำเลยนะ
อืม
โอเคครับ
เรียบร้อย
พลังเหลือหนึ่ง
แบบ หนึ่งครับ
ใช่เหลือหนึ่ง
auto ไม่เกิด
auto ไม่เกิด
อ่ะ PG ไม่มีอยู่แล้วหรอก ตีเท่าไหร่
หมื่นสองหนึ่งหน่วย
หมื่นสองเอ็ด
หมื่นสอง
เออก็การดีว่าเขียนอะไรบ้างวะ
หมื่นสองเอ็ด
การ
อ๋อหมื่น
อะไรพี่
ดีมาการดีว่ามาแรกๆต้อง
สองแต่ว่าสองได้
ครับ
เขียนอะไรบ้างของเขา
อันนี้พี่โอกาสพี่หนึ่งพี่โอกาสอย่างนี้ก็คือห้าหมื่น
ออเดอร์ยูที
จะรับเป็นเมนเหรอ
หนึ่ง
อ่าหมื่นห้าเอ็ด
หมื่นห้ากับหนึ่ง
เล่นแบบเมตา
ใช่
อันนี้คือหนึ่งได้
ไหมเมตอนอนาคตมา
ใช่หนึ่งได้
ก็ได้หรือเนี่ยพี่สร้างเก็บไว้ก่อนแล้วถ้าไม่ได้นานก็ค่อยปล่อยตอนนั้นก็ได้
มันใช่สองได้ใช่ไหม
เออแม่งเดี๋ยวแดงแม่งเมตายาวเลยนะ
ข้างๆก็เรียนละสองหมื่นสอง
รีบหน้าอกเท่าไหร่เออ
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
รีบหน้าอกตอนนี้อะ
ได้แค่ wave เดียวน่าจะไม่ไหว
ตอนไหนตอนออกใหม่ตอนเนี้ย
อ่ะอย่างนี้คือสองได้ไหม
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีคนขายเลยพี่
ใช่ไหมอันนี้มันเป็น
กาสองหมื่นห้า
ใช่ราคาแบบ
สองอ่าใช่
แต่แล้ว
เออ
สองได้ปะ
สองได้สองได้
อ่าสองได้
ลองตั้งวันนี้มันจะแพงขึ้นขึ้นหลักพันเลย
ฮิวฮิวได้
อืม
แล้วเนี่ยพุ่งแน่นอนตอนเซิร์ฟไทยอ่ะ
อยู่หนีอีก
เออ
ห้าแดมเท่ากัน
แค่สี่ปีเท่านั้น
ห้าเดือนเท่ากัน
ฮิวพลังส่งข้าง
เขาเรียกยูทีมัน
แต่เด็กมันจะเอาถ้าไรกัด
อยู่ในกล่องพี
อ่าบีทีพี่แต่ตอนนี้มันมี
ทิว
โอเค
อาร์พิเศษออกมา
มันกดทิกทีมันจั่วไปเสียพี่
อ๋
ใช่
ยี่สิบสองครับ
อ
เป็น
ยี่สิบสองสองคลิ
อาร์ค
ยี่สิบสองสองคลิ
บัตแคทเทิล
บ้าเบา
อาก่อนแต่อาร์โอเค
ข้างนู้นสามสองนะ
คล้ายๆคล้าย
อ่าโทษนะมันสองขี้หมดใช่ไหมเมื่อกี้เทคพี่อ่านแล้ว
ใช่ครับแถวหน้าของคลิหมดเลย
ไม่ ใช้ออเดอร์ยูทีมีอะไรอีกวะ
เลิก
ฮิว
ไม่อยาก
ไม่มี
โอ
ที่แบบจัดแล้วแบบ
้
เข้าเลย
ชื่ออะไรนะอีกทีนี้อ่านดิกัตทิวใช่ไหม
ๆที่กำลังกำลังปล่อยเลย
กระทิวครับ
กัตทิวชนะไป
ไม่ได้เลย
จริง
ก็
เมื่อกี้วางมือ